ผู้ใหญ่
เอาก่อน
ต้นไม้ที่สั่งมาแล้วครับ
มาวางไว้เลย
ผู้ใหญ่ต้นไม้ซะเยอะเลยนะเนี่ย
เอาแน่นอนนี่มันก็เพื่ออนาคตทั้งนั้นเลยนะ
ครับ
มันเป็นประโยชน์ต่อไปเนี่ยจะได้เป็นแหล่งออกซิเจนแหล่งอาหารให้ลูกหลานได้ไง
เป็นแหล่งอาหารยังไงอะครับผู้ใหญ่
อ้าว พูดอย่างนี้แสดงว่าคงไม่เคยได้ยินคำว่าโคกหนองนาโมเดลแน่ๆเลยใช่ไหมเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังโคกหนองนาโมเดลเนี่ยนะจริงๆแล้วมันเป็นแนวทางในการทำเกษตรอินทรีย์เรียกว่าเป็นแนวทางในการสร้างชีวิตสร้างแหล่งอาหารที่ยั่งยืนได้เลยนะ
ครับวันนี้ผมก็จะพาครัวเรือนที่จะขุดแปลงใหม่ไปชมโครงการโคกหนองนาของครูปาที่ประสบความสำเร็จนะครับ
โครงการโคกหนองนาโมเดลเนี่ยนะคะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ยได้ให้แนวทางไว้เพื่อที่จะสืบสานรักษาและก็ต่อยอด เพื่ออยากให้ประชาชนเนี่ยกินดีอยู่ดีและก็มีความสุขนะคะเราก็จะได้เห็นความสำเร็จในอีกหลาย ๆ แปลงเพื่อเป็นการขยายผลต่อไปค่ะ
ค่ะด้านหลังนี้ก็จะเป็นโครงการเลี้ยงปลาในนาข้าวแล้วก็เราก็จะมี หัวคะน้าทองคำนะคะก็ปลูกพืชผักสวนครัวค่ะทุกอย่างค่ะ
เริ่มแรกเดิมทีเลยที่เราจะมาทำโคกหนองนาเนี่ยเราใช้พื้นที่เยอะไหมคะ
ตอนแรกนะคะเริ่มจาก1ไร่นะคะของคุณพ่อทำ1ไร่ก่อนค่ะแล้วก็มาเริ่มขุดที่นี่ค่ะแล้วก็ทำมาเรื่อยๆปีแรกเราประสบผลสำเร็จค่ะคือเราได้ทุนคืนค่ะแล้วเราก็เลยขยายมาเรื่อยๆแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากกรมการพัฒนาชุมชนค่ะของกระทรวงมหาดไทยนะคะให้เราได้เป็นตัวอย่างให้หลายๆคนได้นำไปต่อยอดบนพื้นที่ของตัวเองค่ะจากที่ปาพาทุกท่านไปชมในสวนมานะคะอันนี้ก็ทำให้รู้เลยว่าที่สิ่งที่เราทำมาค่ะก็คือทางรอดค่ะทางรอดของเราก็คือการเดินตามรอยเท้าพ่อหรือว่าทำตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของเราที่สำคัญก็คือเรามีแหล่งอาหารเป็นของตัวเองแล้วก็สามารถพึ่งพาตนเองได้ไม่จำเป็นต้องไปพึ่งพาปัจจัยภายนอกค่ะอันนี้ค่ะคือทางรอดของเราค่ะ
โอ้ยดีจังเลยเนาะพวกเราเนาะพวกเราจะได้สืบสานรักษาและก็ต่อยอดตามหลักของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงตั้งพระราชปณิธานไว้ให้พวกเราได้เดินตามเนาะเป็นทางรอดของพวกเราแล้วสาธุ
รู้สึกภูมิใจมากๆค่ะที่ได้เกิดเป็นคนไทยมีพระมหากษัตริย์ที่สนใจเรื่องราวความเป็นอยู่ของประชาชนขนาดนี้สมบัติอันล้ำค่าที่พระองค์ได้ให้ไว้กับเราทุกคนนั่นก็คือหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงรวมถึงแนวทางโคกหนองนาโมเดลป่า3อย่างประโยชน์4อย่างต่อให้เราจะเจอกับวิกฤตอะไรก็ตามเราก็มีทางรอด
ครูปาเนี่ยยังบอกอีกด้วยนะว่าช่วงของการระบาดของโควิด -19 แบบนี้เนี่ยการเดินตามรอยเท้าพ่อตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะไม่ได้เป็นแค่ทางเลือก แต่เรียกว่าเป็นทางรอดของคนไทยทุกๆคนอย่างยั่งยืนก็ว่าได้นะแต่ยังไงก่อนเองก็ต้องเร่งมือหน่อยนะจะได้ตามครูปากันทัน
ร่วมถวายความจงรักภักดีโดย กระทรวงมหาดไทย